กราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิก NV ทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่มาอยุธยาครับ มาทำเกียร์รถคันนี้ครับ เกียร์ไม่ค่อยดี มาถึงวันแรกก็เจิมเลยครับ ฝนก็ตกใส่เลยครับต้องนอนบนรถครับผม
มาวันแรกฝนก็ตกเลยครับผม คงไปไหนไม่ได้ครับ วันแรกก็นอนมันบนรถนี่แหละครับ กับเจ้า NV
ตื่นเช้าขึ้นมาก็มาล้างหน้าแปรงฟันครับผม ล้างหน้าแปรงฟันก็ไปบ้านพี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ครับผม ไปถึงก็เซลฟี่หน่อย ไม่ได้ทำอะไรแล้ว พากันออกเดินทางไปเอาเครื่อง 6 ตัว ที่นครนายกทั้งวันเลยไม่ได้ทำส้นตีนอะไรเลยครับ วันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ก็เอาเครื่องเสร็จก็ขนขึ้นรถแบกด้วย NV NV คันนี้สุดยอดจริงนะครับ กว่าจะกลับมาถึงก็ทุลักทุเลมาถึงแล้วก็แยกย้ายหาที่นอนครับ วันนี้นอนปั๊มครับ พรุ่งนี้ค่อยลุยกันต่อครับ นี่คือการเดินทางวันที่ 1ครับ สวัสดีครับ